สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินรางวัล Truemoney Wallet นะครับจากการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube เนี่ยดูแบบไหนให้ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงนั่นเองเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการใช้งานการถอนเงินให้ในคลิปนี้เลยนะครับใครสนใจหรือว่าใครเคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วยังไม่เคยถอนเงินเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนขั้นตอนการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับจากการดูคลิปวิดีโอ YouTube นะครับผมดูอย่างไรให้ได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet ด้วยนั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มการดาวน์โหลดการใช้งานการถอนเงินให้ในคลิปเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับผมทุกคนเนี่ยต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการดูคลิปวิดีโอ YouTube กันก่อนนะครับผมถ้าใครยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับที่ตัว Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยนะครับก็ดูในคลิปนะครับผมจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ตามรูปแอปได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าเราสมัครยังไม่เป็นเลยเนี่ยก็ดูด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับจะมีวิธีการสมัครไว้ให้นะครับทั้งวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินเนี่ยผมได้ทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปเดี๋ยวในคลิปนี้จะอัปเดตการทำภารกิจการถอนเงินให้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า ccVideo นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินจากการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube นั่นเองนะครับแอปนี้เนี่ยเราดาวน์โหลดเข้ามาสมัครเข้ามานะครับเราสามารถใช้งานได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเงินในการใช้งานดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีใช้งานฟรีถอนเงินได้จริงเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ซึ่งแอปนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของค่ายของอ่า GoGo Cash นะครับผมคล้ายๆกันนะครับอยู่ในเครือข่ายเดียวกันการใช้งานเหมือนกันเป๊ะนะครับผมเพราะว่าอยู่ในบริษัทเครือเดียวกันนั่นเองนะครับพอมันมีแอปแนวนี้ออกมาเรื่อยๆเนี่ยแอปตัวเก่าที่เราเคยใช้งานไปเนี่ยมันก็น่าจะปิดตัวลงในเรื่องของการถอนเงินการจ่ายเงินนะครับตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นแอปใหม่ในช่วงเดือนแรกในการดาวน์โหลดการใช้งานอยู่นะครับก็สามารถทำแล้วก็ถอนได้นะโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยทางแอปเนี่ยมันมีการอัปเดตในเรื่องของการใช้งานแล้วก็การทำแอปใหม่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำในส่วนของภารกิจ แล้วก็มันไม่ตรวจสอบให้ผมก็ได้รอในการอัปเดตนะครับซึ่งมันก็มีแอดมินติดต่อเข้ามาให้รีวิวซึ่งผมก็ไม่ได้รับรีวิวนะเพราะว่าผมก็รีวิวไปแล้วด้วยแต่ผมไม่ได้ค่ารีวิวใดๆนะครับผมก็เลยแจ้งปัญหาในส่วนของการตอบกลับไปว่าแอปของคุณมีปัญหาอยู่นะครับก็คือการทำภารกิจแล้วไม่ตรวจสอบไม่สามารถถอนเงินได้หลังจากนั้นเนี่ยแอปมันก็ไม่สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับตัวคะแนนของผมเนี่ยหรือว่ายอดเงินเนี่ยมันก็หายไปแล้วก็ มันอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับก็คือมีการอัปเดตในตัว Google Play Store ผมก็ได้ไปอัปเดต แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมปกติแล้วนะครับตามหน้าจอตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูนะครับจะมี สี่ เมนูด้านล่างนะครับผมมี Home เงินสดเชิญ แล้วก็การตั้งค่านะครับการใช้งานนะครับผมถ้าใครเคยเล่นของแอปค่ายนี้มาจะใช้งานไม่ยากเลยนะครับในส่วนของเมนูด้านบนตรงนี้จะมีการทำภารกิจนะครับจะเป็นอ่าอันแรกนะครับจะเป็นการทำภารกิจนะครับในส่วนของตัวช้างตรงนี้แจกเงินรางวัลฟรี สามร้อย บาท เขาจะให้เราอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาทเริ่มต้น วิธีการทำเงินตรงนี้เนี่ยเราจะต้องแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเท่านั้นถึงจะทำเงินตรงนี้ได้ ถ้าเราเป็นคนที่เล่นโดยที่ไม่เชิญเพื่อนเลย เราจะไม่สามารถรับเงินตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะต้องเชิญเพื่อนเพื่อที่จะเอาจำนวนการกดคลิกเพื่อเร่งตรงนี้เนี่ยมากดเพื่อที่จะให้ยอดเงินเนี่ยมันครบ สามร้อย บาทนะครับกดคลิกเพื่อเร่งอันนี้จะได้รับ หนึ่ง ครั้งอยู่แล้วนะครับรวมเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ บาทฟรีๆนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะยังกดถอนเงินไม่ได้นะครับต้องทำให้ครบยอด สามร้อย บาทก่อนถึงจะทำการกดถอนเงินได้นั่นเองนะครับก็คือทำให้ครบ สามร้อย แล้วก็มันจะให้เรากดถอนเงินตรงนี้นะครับต่อมาตัวที่สองนะครับผมมันเป็น Daily Tag นะครับก็คือการเช็คอินนะครับ Lucky Draw คือการหมุนวงล้อนะครับแล้วก็มีการเช็คอินนะครับแล้วก็เป็น Invite ในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอ YouTube ทั่วไปนะครับที่อยู่ใน YouTube เลยเป็น เอ็น อาร์ Sport นะครับผมที่เป็นเกี่ยวกับฟุตบอลเนาะคุยก่อนเกมแดงเดือดในบอลถ้วยพรีเมียร์ลีกบวก เอฟ เอ ครับรอบ แปด ทีมนะครับอันนี้เป็นการดูคลิปใน YouTube นะใครเป็น เอฟ ซี จากช่อง YouTube คนไหนเราก็สามารถค้นหาได้ด้านบนเลยนะครับโอฮาน่าคลิปนะครับผมอันนี้เป็นช่องจากโอฮาน่านะครับลงไว้เมื่อ สี่ วันที่แล้วนะครับหนึ่งล้านวิวนะครับอันนี้ก็ หนึ่งแสนวิวนะครับลงไว้ หนึ่ง วันที่แล้วเนาะใน YouTube นะครับอันนี้ก็เป็น เอ็น อาร์ Variety นะครับลงไว้เมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับนี้ผมก็จะเป็น เอฟ ซี จากช่อง เอ็น อาร์ Sport นะครับมันก็เลยขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็จะเป็นช่องอ่า True Vision นะครับในส่วนของ Highlight ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับอันนี้เป็นโค้ดคูเนาะอันนี้ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับผมนี่ครับแล้วก็มาดูได้นะครับคันแลนนะครับอ่า Workpoint นะครับผม มิสเตอร์ Beast นะครับผมนี่ครับมันก็เหมือนกับการดูใน YouTube ทั่วไปนะครับแจ็คแป๊บโฮนะครับผมแล้วการดูเนี่ยมันจะได้เงินอย่างไรอ่ะหลายคนสงสัยแล้วก็อยากจะถามนะครับอ่ะวิธีการดูเราก็กดเข้าไปที่คลิปวิดีโอนะครับเหมือนกับการดูใน YouTube เลยนะครับคะแนนที่เราจะได้รับจากการทำนะครับก็คือตรงนี้จะมีคะแนนเป็นเหรียญทองนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเหรียญทองเหมือนกันนะครับตามนาที สอง นาทีถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีในการดูคลิปวิดีโอนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมีแอปต่างๆเพิ่มเติมให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งทำภารกิจในการรับคะแนนด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือการเลือกดูคลิปวิดีโอนะประมาณนี้เลย ต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สองนะครับเมนูที่สองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของยอดเงินของเราแล้วก็การทำภารกิจต่างๆเนาะเราสามารถกดเข้ามาทำตรงนี้ได้นะครับอันนี้กดเข้ามานะครับมันก็จะมียอดคะแนนขึ้นให้ดูนะครับว่าเรามีกี่คะแนนนะครับเป็นเงินกี่บาทผมมี สองพันหนึ่ง หกร้อยเก้าสิบสองบาทจุดห้าห้า สตางค์นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีภารกิจนะครับให้เราทำนะ ก็จะมีการเปิดกล่องเช็คอินนะครับ การรับถาดตรงนี้นะครับ เป็นกระปุกออมสินเนาะในการกดรับคะแนนนะครับ แล้วก็มีการทำภารกิจนะครับผมนี่การดูคลิปวิดีโอนะครับ การเชิญเพื่อนนะครับ การป้อนรหัสเชิญ การป้อนรหัสเชิญหกหลักเนี่ยเพื่อนๆจะกรอกของใครก็ได้ มีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลย มีของใครใช้ของคนนั้นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บังคับเนาะ จะกรอกของใครก็ได้ แล้วก็จะมีแอปต่างๆขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดทำภารกิจในการรับคะแนน เราก็สามารถเลือกแอปที่เราพอจะทำได้และกันเนาะ เพราะว่าบางแอปเนี่ยมันจะมีการเติมเงินหรือว่าซื้อของในแอป อันนี้ผมก็ไม่ได้แนะนำนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นประวัติภารกิจนะครับที่ผมได้ทำไปนะ ก็ผมได้ทำการทดลองครับโดยการดาวน์โหลดแอป Nimo นะครับผมแอป Nimo ตัวนี้นะครับรับและเปิดแอปนะครับผมเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนสามเนาะเวลาก็ตีห้านะครับผมตีห้ายี่สิบหกนะครับผมได้รับเหรียญทองไปที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับเพียงแค่เราดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็สมัครใช้งานนะครับเป็นการสมัครใช้งานครั้งแรกรับคะแนนแล้วก็การเปิดแอปในวันถัดไปนะอันนี้ก็เป็นการตรวจสอบภารกิจนะครับอันนี้ผมได้ทำไปแล้วนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับพอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยตรวจสอบทั้งสองขั้นตอนเรียบร้อยแล้วในการทำภารกิจมันก็จะสามารถถอนเงินได้นั่นเองนะครับก็คือภารกิจหรือว่าเงื่อนไขของทางแอปเนี่ยเขาก็จะให้เราดาวน์โหลดแอปทำภารกิจหนึ่งครั้งก่อนการถอนเงินนะครับทำไมกำลังตรวจสอบนะครับตรงนี้มันเขียนบอกเนาะก็ถ้าใครขึ้นแบบนี้ให้เรากดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้เข้าไปดูได้ว่ามันคืออะไรมันทำอย่างไรนะครับพอเราทำภารกิจผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรากดถอนเงินด้านบนได้เลยกดเข้าไปนะตรงคำว่าถอนเงินนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดจิ้มได้เลยว่าเราจะถอนรายการไหนนะครับถ้ามีเรามียอดเงินสิบบาทสิบห้า สามสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อยเราก็เลือกถอนได้เลยนะครับผมจะถอนไปที่สองร้อยเนาะเพราะว่ามันถอนได้สูงสุดที่สองร้อยบาทนั่นเองนะครับกดถอนนะครับถ้ามันยังไม่ขึ้นแบบนี้คือยังไม่สามารถถอนได้แต่ถ้ามันขึ้นกำลังนะครับโดยการให้เราเนี่ยไปทำภารกิจก่อนเราก็ต้องไปทำให้สำเร็จก่อนนะครับแต่ถ้าเราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเข้ามาใส่เบอร์ wallet ใส่ชื่อบัญชี wallet ลงไปได้เลยช่องแรกนะครับให้เราใส่เป็นเบอร์ wallet นะครับช่องที่สองให้เราใส่เป็นชื่อบัญชี wallet ของเราเป็นภาษาไทยได้เลยโอเคนะครับผมก็ได้ทำการกดส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับพอเรากดส่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า submit นะครับการตรวจสอบเนี่ย สามถึงห้า วันนะครับในส่วนของการตรวจสอบนะครับเราก็กดตกลงได้เลยนะครับพอเรากดตกลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรากดตรงคำว่าบันทึกบนขวามือนะครับตรงนี้มันจะมีคำว่าบันทึกนะครับตรงนี้เนี่ยจะอยู่ยอดการถอนเงินแบบนี้เลยนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้อยู่ในคิวเราไม่ต้องตกใจว่าเราต้องรอคิวการถอนเงินนะครับเพราะว่ามันจะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้อยู่แล้วนะครับพอยอดเงินของเราตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้มันจะขึ้นคำว่าเสร็จแล้วนะครับผมแต่จริงๆที่เรากดถอนไปเนี่ยเงินก็เข้ามาแล้วนะกดถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่ผมถอนไปเมื่อกี้นะครับผมจำนวนสองร้อยบาทนะครับผมก็ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับจ่ายเงินเร็วมากนะครับผมในส่วนของค่ายนี้นะครับแอปนี้เนี่ยก็จ่ายเงินจริงแน่นอน ร้อย อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตามยอดเงินที่ผมถอนไปก็เข้ามาทันทีนะครับสถานะนะครับในส่วนของประวัติการถอนเนี่ยมันยังไม่ได้อัปเดตนะต้องรอการอัปเดตก่อนนะครับตอนนี้ก็ได้รับเงินมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นก็กดเชิญเพื่อนตรงนี้ได้ทุกช่องทางเลยจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok แนะนำโปรโมตต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับเมนูที่สามนะครับผ่านไปนะก็คือเมนูที่สี่จะเป็นการตั้งค่านะครับผมการตั้งค่าเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนภาษาแนะนำติชมแชร์วิดีโอนะครับผมแล้วก็นโยบายให้คะแนนนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานแอป ccVideo ถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ